ค่อยๆค่อยๆเปิด
เรียบร้อยนะครับครับขอบคุณมากครับ
กำลังแพ้นะคะ
ครบเนี่ย ช่วยกรุณาขอเพิ่มได้เลยนะคะเล่มแรกก็จะเป็นเรื่องปกสีขาวนี่จะเป็นเรื่องการสรุปนโยบายอันแข็งแกร่งและ
พัฒนาถือโอกาส จัดการปฐมนิเทศให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคชาติพัฒนาของเรา
ผู้มีเกียรตินะครับท่านสมาชิกพรรคชาติพัฒนา ท่านผู้ ลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับแล้วก็ คณะกรรมการบริหารพรรค ทุกท่านนะครับ ก็เพราะว่า พรรคชาติพัฒนานั้นเนี่ย จุดกำเนิดถามว่าเกิดที่ไหน ก็ต้องมาเกิดที่จังหวัดนครราชสีมานะครับและความเป็นสิริมงคลนะครับและก็นึกถึง ผู้ก่อตั้งพรรคชาติพัฒนา เข้าใจว่าก็คงเป็นพื้นฐานของที่มา ของผู้ที่ออกแบบนะครับโดยใช้สีส้มตอนนี้เยอะอายุแค่34ท่านชาติชายก็กรุณา บอกกับพลเอกอาทิตย์ ว่า ปรับครม.แล้วเนี่ยท่านก็อยู่โคราช ท่านก็บอกว่าอยาก